สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอ็ม ยู ไนน์ นะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราเอาขนมนะครับไปสวัสดีปีใหม่ลุงช่างหน่อยนะ เล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่เอาที่มาฝากผม
<laughs> โอ้หาเงินอยู่ลุง
เอาที่ไปฝากแมนยูได้ไงมันไม่เอามาฝากผมที่
อื มพันนะอยู่ด้านในนะครับ
ไปกว้านซื้อหมดนี่เหรอ
โอ้โหสองไรสองงานสองงานลุง
ซื้อแล้วจะมีคนมาอยู่แล้วจ้ะ
ซื้อไว้ซื้อไว้ครับ
ซื้อที่ไหนยายเอ็ม
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เอ็มไหนบอกอาดมา
ไม่ได้มา
อ้าว
ซื้อไว้ให้เมียคนที่เท่าไหร่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู
โอ้โห
มีอะไรมาฝากมีอะไรมาฝาก
เดี๋ยวเอาของมาสวัสดีปีใหม่ครับ ปีใหม่ลุงพล
ซื้อ ที่เอาไว้ฝากเมียคนไหนเนาะ
โอ้โหโดนแล้ว ลุงพันธุ์ต้องบ่ายเบี่ยงแล้วเนี่ยลุงพันธุ์
โอ้ถ้าเป็นลุงพันธ์เนี่ยแกแกพูดได้เต็มปากเต็มคำ
<laughs> อีกคนเดียวนี่แหละลุงอีกคนเดียวนี่แหละ
ลุงพันธ์แกพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยเมียคนที่ห้า
เอาฝากฝากนะฝาก
ไม่ว่าจะอยู่อุดรขอนแก่นนะ
เดี๋ยวอวยพรให้ลุงช่างอ่ะ
คน
มา
คนคนมีประวัติชั่วเหมือนกัน
เฮ้ยกองเขาเด่น เออเดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม ซูมซูมเห็นอยู่ซูมเลย
ขออนุญาตครับมัน มันไกลเอามาใกล้ๆเขาหน่อยเขาจะเห็นหน้าตาให้เห็นจมูก
ฮะ
เออมา
<laughs> โอ้โหลุงซูมซะจนแบบเห็นหน้าลุงเลย
โอ้ยไปนี่เห็นอยู่
เขาอยากเห็นรูจมูกจมูกรูจมูกจมูก
ดูความหล่อของลุงช่าง
อืม
ก็วันนี้มาครั้งแรกนะครับวันนี้มาครั้งแรก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บนึง
ของปีนะครับ
โอเค
แล้วของมาฝากคือหลังจากนั้นก็จะไม่อยู่สามเดือนใช่ไหม
<laughs> ครับ
อ่ะมาลาลุงช่างแล้ว
ก็เดินทางวันศุกร์หน้าครับ
อืม
ไปเรียนที่แจ้งวัฒนะ แจ้งวัฒนะอยู่
เขา
จะเอ็มมาลาลุงช่าง
เขายินดีต้อนรับเหรอที่นั่นนะ
ยินดีต้อนรับครับ
ใช่เหรอ
มีมีเรื่องมาละมีตัวเรื่องมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาแจ้งเลยแล้วกัน
เขาเขาให้ไป เขาให้มาอยู่ด้วยเหรอ
อยู่อยู่ครับ
อยู่เขาได้เหรอ
อยู่ได้อยู่ได้ อยู่แถวแถวไอ้ ดี เอส ไอ
อืม
แถวนั้นครับ
อ๋อจะไปเรียนดีเอสไอเหรอ
ศูนย์ราชการศูนย์ราชการ
ไปจับโจรหรือจับใคร
ไม่ไม่จับ
อย่าไป อย่าไปจับผิดจับถูกนะ
ไม่ได้จับครับ
ถ้าเขาไม่ผิดอย่าไป
ไปเรียนไปเรียนสามเดือน
อ๋อไปเรียนเฉยไม่ใช่เรียนจับเรียนจับหรือเปล่า
ครับ ไม่ได้จับไม่ได้จับ
เรียนยังไง เรียนมีเมีย
ไม่โอ้
เพิ่ม
โหโดน
โดนแล้วโดนแล้ว
อ่า
เอา
โดนแล้ว
ก็เดี๋ยวแจ้งแจ้งเลย
ก็ไม่พูดว่าไปเรียนอะไร
อ๋อเนี่ยแจ้งเลยแล้วกัน
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวตาบ้านนอก
<laughs>
จ่าไม่กล้าพูดเนี่ยดู
<laughs>
ถามว่าไปเรียนเรื่องอะไร
เรียนหลักสูตร
เรื่องหามีเมียเพิ่ม
เออ
หรือว่า
โอ้ background สุดยอดเลย
หรืออะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นหลักหลักสูตร
เรียนจับโจร
ไม่ใช่
ทหารไม่ต้องจับโจรเนาะ
ครับ
ทหารนี่ยิงอย่างเดียวเลย ตับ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 
<laughs>
อ้าว
ไปเรียนหลักสูตรจ่าจ่าอาวุโสครับจ่าอาวุโส
เขาแก่แล้วเหรอ
ครับก็สิบห้าสิบหกปีแล้วครับ
อ๋อเรื่องอายุงานแก่แล้ว
ทำงานมา ครับ
อ่าเป็นอาวุโส
แต่ว่า
เมื่อไหร่
ก็ดูยังวัยรุ่นอยู่ <laughs> นี่ครับต้องผ่านหลักสูตรนี้ก่อนครับ
เมื่อไหร่จะเป็นหมวดสักที อ๋อ
เขาเลยให้ไปเรียนก่อน ผ่านหลักสูตรนี้
เอายศผมไปไหมล่ะ
โอ้มันสูงไป
ยศผมนายพลนะ
สูงไป <laughs> มันสูงไป <laughs> ในพันก็
เอาในพันก็ได้
เอานายพันเหรอ
อยู่นู่นในพลอยู่นี่
อืม
ยศสูงมากเลยเนาะ
สูง
กว่าจะขึ้นไปถึงได้เนาะ ผมนี่เปลี่ยนสีเลยนะ
<laughs> เรียบร้อย
เปลี่ยนสีแล้วเฮ้ยหยุดอย่ามาหยุดหยุด หยุด อามาหยุดหยุด อ่าโอเคว่าเลยครับจ่า
ครับก็ในโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับ ก็จะมาขออวยพรลุงป้านะครับ แล้วก็ YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับ
ในเวลาดีถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ เอ็มก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ครับ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้
สาธุ
ลุงป้า ยูทูบเบอร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ เรื่องต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิต ของลุงป้าแล้วก็ทุกๆท่านขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขสมหวังตลอดปีตลอดไปครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
ครับ
อันนี้เหรอ
เหรียญทองแดง
นี่ป่ะ
ครับ
เอาเตาหัวลงลูก
อ่ะลุงลุงมองกล้องหน่อยลุงมองกล้องหน่อย
เล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆนะครับ
ลุงมองกล้องหน่อย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะที่สามารถมอบให้กับคนที่เรารักแล้วก็คนที่เราเคารพนับถือนะเป็น
เออ อืม
คุกกี้นะ ที่มี กว่าจะได้เป็นคุกกี้นะก็ต้องพิถีพิถันนะครับโอเคก็ขอบคุณจ่าเอ็มนะครับ
อืม
ก็ขอให้จ่าเอ็มเดินทาง
กินกับกาแฟครับ ครับ
นะในระยะเวลาอีกสามเดือนข้างหน้านะที่จ่าจะไปเรียนหลักสูตรนะเพื่อที่จะขยับ เนาะขยับ
อืม
ครับ
หน้าที่การงานให้สูงขึ้นนะก็ขอให้จ่าเอ็มและครอบครัวนะครับมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า
โอเคครับ
กินกับกาแฟ
ครับเอาตัวนอก
ครับผม
ไป
อืม
อ่า สวัสดีครับย่าสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
อ้าว จ้าจ้าสวัสดีปีใหม่จ้า
เดี๋ยวของ YouTube มีอีกอันนึงให้อันนึง
โอ
โอ้โห
้ของ YouTube ก็มีอีก
มีของ YouTube ด้วย
ด้วยกันกินด้วยกัน
อืม
อ่าเหมือนกันนี่แหละ
อืมมีของ YouTube อีก
ก็ยังก็จะเดินทางอาทิตย์หน้าวันศุกร์วันศุกร์
อ๋ออาทิตย์หน้า
ครับ
อาทิตย์หน้าก็ไม่ได้มาแล้ว
อ๋อจะไป
ไปกรุงเทพครับไปกรุงเทพสามเดือน
แล้ว ไปกรุงเทพกรุงเทพสามเดือน
เจอกันอีกทีก็สงกรานต์
อ๋อจ้ะ
สงกรานต์
เอาย่าที่ไปอยู่ด้วยหน่อย
ไปไหมย่า
ไม่ไป
แป๊บเดียวสามเดือนไม่นานหรอก
โอ้ สามเดือนก็เหมือนสามปี
พออยู่นี่เนี่ยแกนั่นน่ะ แกชอบรอ
โอ้โห
ไปไหนไม่ได้แล้ว อยู่ในวังปู่นี่แหละนี่ก็สงสัยจะไม่ได้กลับด้วย
ไม่กลับบุญกลับบ้าน นั่น
โอ้ยโมเมนวันจันทร์
ครับก็หยิบ ล็อกขาจะเมื่อน้ำเลย
ได้นะ
ครับเมื่อกี้ก็มอบให้ลุงแล้วนะครับ อันนี้เป็นของ YouTube นะครับ ทีมงาน
อื
YouTube ก็ให้ย่าชิเป็นตัวแทนนะครับ
ม
ก็มอบของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขอบคุณจ่านะคะมากๆนะคะก็ขอให้หน้าที่การงานนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวจ่านะคะ
ครับขอบคุณครับสาธุสาธุสาธุครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัย ค่ะไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับ
ค่ะขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป
โอ้นึกว่าจะล้มมันย่อบ่
<laughs> มันย่อ
อ๋อ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณย่าครับ
จ้าขอบคุณมากๆจ้าจ้า
โอ้
จ้ามันย่อเดี๋ยวไปหาลุงก่อน
สายย่อ สายย่อ โอ้สวนสวยมากเลย ให้ได้มาปีใหม่ เอาไปไหว้ปู่กันไปไหว้ปู่กันเนาะ
ไปไหว้ปู่เลย
เนี่ยบรรยากาศที่สวนหย่อมนะครับ
อ้าวแกเข้าเข้าได้ไหมน่ะ
ผู้ใด
ลุงแล้วมาเอาผ้า
อ๋อ
ผ้าประดับองค์ปู่ไปจ้า เข้าเข้ามาเลย ลุง เจ้าหัวเท้าทั้งนั้นบ่แพ้บ่
ครับมาไหว้ขอพรองค์ปู่นะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ปีใหม่ เขาเลิกเอาชัยนะ
ทั้งหมดเลยลุงเจ้าเข้ามาที่
ผูกพันกันอยู่ห่าง
เมื่อวานบ่มืดเอาเข้ามาอยู่เอาเอาอันนั้นออกซะ เอาอันเจ้านะ
ปล่อยผมมาพอแล้วดอก นี่ละตาดาแล้วก็ยุ่งง่ายนี่ละ มันเว่าแน่แล้วก็ผมใส่เลยเหรอ ใส่จะคอยร้ายแล้วก็ว่าแล้ว
เอารถเข้ามาเอาอันนี้เอาเอารถนะอ้อเสียลุง
อะไรนะ
อืมเรียบร้อยนะครับ
ขวัญจ่าก็ที่ที่นั่นเด้อที่ร้านนั่นแหละ
ครับครับ
ที่สมพรปากแหละ
ครับเอาไปกินด้วยกันครับ กินขนม
ของขวัญปีใหม่ที่ ที่เขาลุงจับให้จ้า
อ๋อ
ได้ของน้องปุ๊
พัดลมบ่ได้ข่าวว่าพัดลมบ่ โอ้ พอดีพอดี ขาดพัดลมอยู่